สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel TCG PlayGround channel การ์ดเกมกาวที่ผู้เล่นไม่กาวครับผม ครับวันนี้ก็อยู่กับ deck เทลาดนะครับผมการจริงๆก็เป็น deck ที่ควรจะพูดไปตั้งนานแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้พูดสักทีนะครับ ก็ได้เพิ่งได้เอามาพูดกันในวันนี้นะครับอ่านี่ครับ deck เทลาดนี่เลยนะครับสำหรับ deck เทลาดนี่ก็จะเป็น deck อ่า deck สีแดงนะครับที่เล่นกับการ recall อ่าสีแดงนี่ก็คู่การ recall มานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ยุคช่วงคีเกนก็จะเห็นบ่อยขึ้นนะการ recall นะครับแล้วก็ตัว deck จะเป็น concept การเล่น recall ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นการ recall เพื่อเพิ่มเขานะครับอ่าโดยเทลาดเนี่ยเมื่อลงกับเมื่อโจมตีจะมีการ recall เกิดขึ้น หนึ่ง เม็ดนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เพิ่มเติมของเทลาดนะครับก็คือการที่บอกว่าเมื่อเทียบ บี พี อ่าอีกฝั่งเท่านั้นที่ถูกทำลายครับ call จะไป trash แทนการไป reserve นะครับเอฟเฟกต์นี้ไม่ใช่การส่ง call ลง trash นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนจุดทิ้งนะครับ จุดที่ call จะไปลงจาก reserve เป็น trash แทนนะครับอ่าตัวเทลานี้ก็จะเป็นอ่า deck สีแดงที่ตอนออกมาค่อนข้างหวือหวานะครับกับการ recall ทำให้สามารถเล่นได้หลายอย่างมากขึ้นนะครับอ่าแล้วก็นะครับในรอบนี้ที่ออกมาเป็นของใหม่นะครับเทลาดฟูเกลนะครับเทลาดฟูเกลเป็นอ่าอุระเคยาคุแอดเวน ขอไปอุระเคยาคุโคลินนะครับผมที่ออกมาในชุดอ่า BS หกสิบห้า นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถคือการแจก symbol สีแดงให้กับ solid สีแดงหนึ่งสีทั้งหมดนะครับ ก็คือโลกแดงนั่นเองนะครับเทคเหมือนโลกแดงเลย แล้วก็เมื่อโจมตีนะครับ ก็จะมี over เขาแปดเมื่อโจมตีจะเป็นการเล็งเป้านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดถูกป้องกันก็จะสั่งให้เอาการ์ดสีแดงบนมือหนึ่งใบมายัดใต้ไส้นะครับ แล้วก็ฟื้นสภาพนะครับผม แล้วก็เมื่อไม่ถูกป้องกันนะครับ ก็จะนับตามจำนวนการ์ดใต้ไส้นะครับ บวกหนึ่ง symbol แดง ตัวนี้จะเป็นตัวที่โจมตีได้หลาย symbol นะครับผม แล้วก็สามารถโจมตีได้หลายรอบนะครับ เพราะว่ามีการลุกที่ฟรี ถ้าเกิดเทียบกับเทลาตัวเก่านะครับ เทลาตัวเก่าก็มีลุกนะอ่ามีเมื่อถูกป้องกันจ่ายสองลุก แต่ว่าจะเป็นการจ่ายสองเม็ดเนาะ แล้วก็เป็นการลุกยิง life นะครับทำให้ตอนนี้เทลาเล่นได้สองแบบนะครับเล่นได้ทั้งการยิง life แล้วก็การตีเข้าหลายๆ gem นะครับ ซึ่งความเร็ว speed ในการเล่นมันจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็คือเทลาดที่เล่นเป็น gem เนี่ยจะมาก่อน เพราะว่ามันมาได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็เป็นการแจก gem ทั้งบอร์ดเนาะ มันไม่ได้มีแค่เทลาดตัวเดียวที่มันมีสอง gem นะครับ อ่า แล้วก็ไม่ต้องสนเขาด้วยนะ มันแจก gem ไม่สนเขาเลย ส่วน gem ที่บวกตามเทคโอเวอร์เขาแปดเนี่ย อ่า ต้องรอเขาถึงก่อน ซึ่งยากนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ยากมากนะ แต่ว่ายากนิดหน่อย อ่ะ ต่อไปจะเป็นตัวนี้ครับเทลาดไฮไทที่เคยออกมาในรอบก่อนนะครับ เป็นตัวช่วยจั่วของเรา อ่า ก็จะเป็นการตี recall กับตีจั่วนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราได้เขาได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ก็จะมีตัวเนี้ยมาช่วยจั่ว อ่ะ อีกตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่คล้ายๆกันนะครับผมก็คือ อ่า ไซเกอร์นะครับ ไซเกอร์ดากอนก็จะเป็นตัวช่วยจั่วเหมือนกัน แล้วก็มีหน้าที่มาทำเขานะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเทลาสามารถขึ้นสองตัวนี้ได้เนี่ย ก็จะมีการเพิ่มเขาทีละประมาณโจมตีหนึ่งครั้งได้สองเขาโดยประมาณเนาะ แต่ข้อเสียของ deck เทลาเนี่ยก็คือการจะทำเขาได้เนี่ยต้องมี call อยู่ใน trash ก่อนนะครับ ทำให้การ advance ลงมาใน turn อย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอที่จะที่จะทำเขาได้ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าใช้อะไรได้บ้างนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับผม ต่อไปก็เพื่อการทำเขาเหมือนกันแหละตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัว Advance Free ที่ค่อนข้างเก่งในสีแดงนะครับ สำหรับตัว Putelanz นะครับผมบอกว่า Advance เขาสี่ขึ้นนะครับ เป็นของใหม่ Attack Step ของแต่ละฝ่ายนะครับ อ่า บอกว่าถ้าเกิดเขาห้าขึ้นเนี่ย สามารถ Advance ได้โดยนับว่าส่งไปแล้ว ส่งโซคอไปแล้วนะครับ Advance ลงมาก็จะได้บวกหนึ่งเขาก็ยิงหมื่นสองสามตัว อันนี้ถือว่าค่อนข้าง อ่า เบเบเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะสำหรับหมื่นสองสามตัว แต่ว่าพอใช้ได้ ที่สำคัญคือบวกหนึ่งเขา deck เทลาเนี่ย ตอนแรกเป็น deck ที่หาบวกหนึ่งเขายากมากนะครับ บวกเขาปกติโดยที่ไม่ใช่การ recall เนี่ยยากมากนะครับ มันจะเกิดจากการ recall ทั้งหมด ทำให้ตัวเนี้ย ทำให้ของใหม่เนี่ยที่ออกมาแล้วซับกับการบวกหนึ่งเขาบวกหนึ่งเขาให้เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันค่อนข้างทำให้เขาไปได้ไว อ่า แล้วก็เพิ่มเติมคือเขาห้านะครับ โอเวอร์เขาเขาห้าจะมีตีจุดสอง อันนี้ก็แอบเก่ง ต่อไปเป็น อ่า ของเก่านะครับ คนนี้เอามา recall ขุดนะครับ ได้เขาหนึ่งจากการ recall แล้วก็ อ่า ตัวนี้เนี่ยที่ใส่มาเพราะว่าเล่นคู่กับตัวเทลาดเนาะ ก็จะมีการเพิ่ม gem เป็นตีสอง gem แล้วก็คนนี้สามารถจ่ายคอร์สลุกได้นะครับ การจ่ายคอร์สลุกนอกจากเป็นการ recall ให้เราสามารถ recall ได้แล้วก็ อ่า มันตีได้สองรอบอะด้วยการถือสอง gem มันค่อนข้างแรงนะครับ อ่ะ ต่อไป อันนี้เป็น engine ใหม่ของสีแดงนะครับ ดักฮารุโตะ ดักเฮาส์นะครับผม อ่า เมื่อลงเมื่อตีจะได้บวกหนึ่งเขาแล้วก็ recall รวมๆแล้วตรงนี้ได้สกอร์ อ่า ได้เขาสองเม็ดนะครับผม แล้วก็เวลหนึ่งสองสามบอกว่า อ่า สวิติเผ่าคูคยาคุนะครับผม Sky Contract คอร์สหกขึ้นของเราทั้งหมดนะครับ จะเปลี่ยนเงื่อนไขการ advance เป็น สีแดงหนึ่งสี cost ห้าขึ้นไปนะครับผม อ่าจะเป็นการ advance โดยไม่สนเขานะครับ แต่จะสน cost แทน อ่าก็จะทับพวกตัวคอร์สห้าได้นะครับ ทำให้อ่าเปลี่ยนจากเงื่อนไขเขาเนี่ยจากตัวนี้เขาเจ็ด เนาะ มาเป็นเงื่อนไข cost แล้ว advance ได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าเงื่อนไข cost มัน มันแค่ลงไปมันก็ติดแล้วเนาะโดยเฉพาะตัวนี้นี่ turn สองก็น่าจะมาได้แล้ว นะครับ ก็จะไม่ขึ้นตัวไฮไทอ่าขอโทษ ขึ้นตัวฟูเกล หรือตัว อ่า healer ได้เร็วขึ้นนะครับผม อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น engine ใหม่เนาะที่ออกมาในชุดนี้ทำให้ เราสามารถนำใบเนี้ย คู่กับเทลาด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามนะ ไปเล่นได้ กับ deck อื่นที่เป็นฮีเอ็นเหมือนกัน หรือจะเป็น deck สีแดงที่มีคอร์สห้าขึ้น เป็นสีแดงหนึ่งสีก็เล่นได้หมดนะครับ รวมถึงตัว อ่าตัวนี้นะครับฟูเทเลนก็สามารถเอาไปเล่นได้ นะครับทำให้เราสามารถขึ้นตัวนี้ฟรีได้ แล้วก็มีบวกหนึ่งเขา แล้วก็ขึ้นต่อหลายๆท่าได้นะครับ อ่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งใบที่น่าจับตามอง ของชุดนี้นะครับ ซึ่งมันนานมาแล้วล่ะ ก็ ก็น่าจะรู้กันแล้วว่ามันไม่ได้เก่งมากเท่าไหร่ สำหรับอ่า Dark Dragon Emperor Siegfried เอ็กซ์ วี อันนี้มันเป็น Siegfried ดำเนาะ สำหรับใบนี้เนี่ยอ่าเทคของมันเนี่ย ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ก็คือ Intercept แต่ละฝ่ายแฟต นะครับ ถ้าเกิดเขาเจ็ดขึ้นสามารถอัญเชิญฟรีลงมาได้ อ่าแล้วก็เมื่ออัญเชิญลงมาจะยิง อ่ายิงสปิริต ultimate Nexus เนาะ อ่าโดยไม่สน พลัง แต่สนสีนะครับ ขอแค่ไม่ใช่แดงยิงได้หมด แล้วก็เมื่อตีก็จะมีการส่งคอทั้งหมดบน อ่าสปิริตที่มีเผ่าคูคยาคุคอร์สอ่ารู้สึกจะเป็นคอร์สแปดขึ้น อืมคอร์สแปดขึ้นทั้งหมดไปวอยนะครับผม แล้วก็จะได้เราได้ turn เราอีกรอบหนึ่ง เป็น extra turn ใน deck เทลาดแต่ว่าตัวนี้เนี่ยระวังนิดนึงคือส่งไปหมดแล้ว ถ้าเกิดว่ามี soul core อยู่ มันจะ เหลือไว้หนึ่งเม็ดเพราะส่งไม่ได้ และทำให้เงื่อนไขมันทั้งหมดไม่ถูกต้องนะครับ ก็กลายว่าขอ turn ไม่ได้ นะครับ อ่าก็สำหรับเทลาดที่ได้ extra turn ค่อนข้างถือว่าค่อนข้างเก่ง นะครับ เพราะว่าตัว deck เทลาดเนี่ยมัน มันมีจั่วเยอะอยู่แล้วเนาะถ้าเกิดว่าเราใส่ การ์ด support การจั่วเนี่ย มือมันไม่ค่อยไม่ค่อยน้อยหรอก อ่า แต่ว่า ก็เป็นการเล่น advance ถ้าเกิดว่า advance บนมือมันไม่มี เราขอ extra turn ไปก็อาจจะ ทำอะไรไม่ได้ แต่ก็ต้องอย่าลืมว่าตัว deck เนี่ยมันเป็น deck ตีหลายหลาย gem ตีอัดเนาะ ขอ extra turn เนี่ยมันช่วยแก้เรื่องพวกแบบอีกฝั่งปาเวท อย่างเช่นเราเล่นคู่กับเทราตัวนี้ เทราฟูเกลนะครับ อีกฝั่งก็จะปาเวทกัน life ได้เนาะ ถ้าเราขอ extra turn ไป ก็เหมือนให้เขาปากัน life ฟรีไปหนึ่งใบ แล้วเข้า turn ใหม่แล้วก็เล่น turn ของเรา แล้วก็ตี ตีใหม่ อีกฝั่งก็ต้องมีใบกันเพิ่มอีกใบหนึ่ง ไม่งั้นกันไม่ได้ อ่า หรือถ้าเป็น อ่า turn แรกเป็นฟูเกลตีไปเขาขอ รับใบเดียวจากสามเหลือสองเนี่ย turn ต่อไปเราขึ้น healer เนี่ย เราตีปิดได้ เหมือนกันนะครับ ก็เป็นยังไง extra turn ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ต่อไปเรโนบิง ใบนี้ อ่า ช่วยในการ recall การ recall ทำให้เราเขาเพิ่ม อืม เป็นการเชื่อมกันเนาะ แล้วก็การเสกเทคให้เทราตัวนั้นอะ เมื่อ อ่า บอกว่า เทราที่ Brave อยู่เนี่ย เมื่อไม่ได้ถูกบล็อกนะ สามารถทำงานเทคเมื่อถูกบล็อกได้ด้วย ก็คือทำให้เราสามารถใช้ได้สองเทค อย่างเช่น healer เนี่ย เมื่อถูกบล็อกยิง life เงี้ย ยิง life ลุก อ่า เราจะทำ ทำได้แม้เราจะไม่ได้ ไม่ได้ถูกบล็อกก็ตาม ซึ่งถ้าไม่ได้ถูกบล็อกเนี่ย มันก็จะเป็นตีเข้า life นะ ติด Brave อยู่ก็สอง อ่า แล้วก็เทคโอเวอร์เขาบวกอีกหนึ่ง เป็นสาม แล้วก็ healer ติดเทคเมื่อถูกบล็อกด้วยก็จะเป็นยิงอีกหนึ่ง life บวกอีกหนึ่งเป็นสอง ก็รวมรวมเป็นห้า อันเนี้ยเล่นเนี้ยเป็นห้า นะครับ แล้วก็ตัวฟูเกลก็เหมือนกัน ตัวฟูเกลติดอยู่ก็เป็นสาม gem นะครับ สาม gem ตีไม่นับว่าถูกบล็อกก็คือจะได้ลุก แล้วก็ อ่า ยัดหนึ่งใบลุกนะครับ แล้วก็เข้า life เข้า life จะเป็นสาม gem บวกกับตามไส้ ไส้หลักๆก็บวกสองเนี่ยห้าเหมือนกัน ทำให้เทราสามารถตีตายได้แม้อีกฝั่งจะห้า life ก็ตาม อืม ค่อนข้างเป็น Brave ที่ออกมา support เทราโดยเฉพาะเนาะ เพราะงั้นก็เอาไปเล่นกับคนอื่นยากหน่อย ได้แค่ recall สองเม็ด แต่ว่าถ้าเล่นกับเทรานี่คือค่อนข้าง overkill อ่ะ คือตรงนี้เนี่ย เรามาถึงขั้นนี้แล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าเรานั่งดูกันก็ห้าคอร์สห้าเราเอามาใส่ใช่ไหม Brave เรามาใส่ เพราะว่า อ่า เราเล่นสองตัวนี้เนี่ย จะต้องการ recall ถ้าเกิด call ไม่อยู่ใน trash เนี่ย ก็เล่นไม่ค่อยได้ ก็ติด Brave เพื่อจ่ายคอร์สไปเนาะ จ่ายสี่เงี้ย ตีไปรีมาสักสองเม็ด อืม มันก็เดี๋ยวจ่ายแค่สองก็ค่อนข้างคุ้มแล้วนะครับ หรือไม่ก็ลงพวกเนี้ย ลงมาจ่ายสาม รีสองใช่ไหม เหลือ call อีกเม็ดหนึ่งใน trash ก็ให้พวกนี้รี หรือให้ที่ลายปกติรีก็ใช้ได้นะครับ หรืออาจจะจ่ายบางทีมันอาจจะมีแค่ตัวเดียวเนาะ อาจจะเป็นไม่ใช่จ่ายสามแต่เป็นจ่ายสี่เงี้ย รีมาสองเม็ดเหลืออีกสองเม็ดก็รีให้หมดได้ พวกนี้มันช่วยให้เรา มีการจ่ายคอมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดตัวนี้มันเป็นห้าลดลดสามเนี่ย มันจ่ายสาม อ่าจ่ายสองรีสองเนี่ย มันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่า สุดท้ายแล้วตอนตีเรารีไม่ได้นะครับ เขามันก็ขึ้นช้าอยู่ดี อืม เพราะงั้นประโยชน์ของการที่มันเป็นห้าลดสองก็คือการที่เราได้คอมา คอในแท้ให้เรารีนะครับ อ่า แต่ก็จริงๆแล้วพวกนี้เนี่ยมันมันไม่ค่อยพอหรอกในการช่วยให้เราจ่ายคอร์สได้นะครับ สิ่งที่ช่วยให้เราจ่ายคอร์สได้มากที่สุดก็คือ Nexus นะครับ อ่า อันนี้เป็นบ้านหกศูนย์เนาะ แล้วก็ อันนี้ชุดใหม่นะครับ เพิ่มมาให้เรา อ่า ถ้าอยู่มิลาด นะครับ จะทำให้เราสามารถเล็ง ultimate อ่าไหนดูดิ ถ้าอยู่ที่มิลาดนะครับ จะทำให้สปิริตเราโจมตีเนี่ยได้จ่ายคอร์สหนึ่งจวนหนึ่งนะครับ การจ่ายคอร์สก็จะทำให้เราได้รีคอร์สด้วย นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยู่เป็นบ้านเนี่ย Attack Step นะครับ เริ่มต้น Attack Step ก็จะได้ ทำให้เทคเล็งตีของเราเล็ง ultimate ได้ด้วย ตัวเทลาเนี่ยจะไม่มีเทคแตะ ultimate เลยนะ แตะตรงๆไม่มีเลย อ่า มีคนนี้แตะหมื่นสองนะครับ พูชิแลนแตะหมื่นสองตัวเดียว ที่เหลือเราวิ่งชน ultimate ไม่ได้เลยนะครับ อืม อ่ะ แล้วก็สิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่เทลาเนี่ยเก่งมากๆก็คือการ อ่า ห้ามจบ Attack Step สำหรับใบนี้เนาะ ห้ามจบ Attack Step อ่า บ้านทั้งสองหลังของเทลาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใบนี้หรือใบนี้นะ ก็เข้า Attack Step มาจะได้ recall หนึ่งเม็ดด้วย ก็ได้เขาเนาะ อืม ค่อนข้างเก่ง ส่วนใบนี้เนี่ย จะมีเทคบอกว่า เมื่อตีจ่ายหนึ่งเนาะ ได้พลังบวกสามพัน ก็ตีบวกพลังก็เฉยๆนะ แต่ว่าได้ recall นะครับ หลักๆก็ได้ recall อ่ะ แล้วก็เวทสุดเก่งของเทลาด นะครับ ใบนี้ไม่ต้องพูดมาก Repulsor Flame จั่วแล้วเด้ง อ่ะ ต่อไปเป็น ชุดสามัญนะครับ ชุดสามัญของ Contact ใครนะครับ อ่า อันนี้เป็น The Judgment นะครับ แล้วก็ มาคู่กับ Over Judgment ก็ยังคงต้องใส่ Over Judgment อยู่เหมือนเดิมแหละ เพราะว่าเป็นใบที่เก่ง ส่วน The Judgment เนี่ย มี Heal Light เนาะ ช่วยยื้อ ยื้อความตาย ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะครับ ตอนแรกเนี่ยคิดว่า Siegfried เอ็กซ์ วี ออกมา มันน่าจะไปใส่คนนี้แทนได้เกือบหมด เพราะว่าเราใส่คนนี้สามใบเนี่ย เรา เรามีโอกาสได้ Extra Turn มากขึ้นด้วย แต่ว่าในความเป็นจริง คนนี้หนึ่ง เขาเจ็ด มันโดดมาช้า บางทีเราต้นเกมเราต้องการเคลียร์ ก็ คนนี้เก่งกว่า แล้วก็ข้อที่สองคือมัน ยิงแดงไม่ได้นะครับ บางทีมันติด ติดแดงมานิดหน่อย ก็ ก็ยิงไม่ได้แล้วนะครับ ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นสล็อตของเล่นของเทลาดนะครับผม อ่า ต่อไปก็จะมีเหลือส่วนของที่เป็นสามัญอยู่เล็กน้อย อ่า เดี๋ยวตรงนี้รวบก่อน อ่ะ ก็เหลือข้างบนไว้นิดหน่อยนะครับ ส่วนของที่เป็นสามัญเนี่ย แน่นอนเลยครับ อย่างแรก โลกแดง นี่เลย Ancient Dragon Bird Flame นะครับ แล้วก็ อ่า อันนี้เป็น Four by Door อันนี้คือของสามัญแดงชุดนี้ อ่า ของสามัญแดงที่ตั้งแต่ภาคนี้มาเนี่ย ต้องส่วนใหญ่ใส่แล้ว ใส่เอาไปเล่นหมดแล้วนะครับ จำเป็นต้องใส่ไปเล่น โลกแดงเนี่ยตอนนี้บทบาทมันเหลือหนึ่งใบเนาะ บทบาทมันน้อยลง ถ้าเป็นบางเด็กอาจจะไม่ได้ใส่ แต่เด็กนี้นะครับ เนื่องจากคอห้าเป็นเบื่อเลย ก็ค่อนข้างคุ้มที่จะใส่นะครับ Ancient Dragon นี่เขาเพิ่มไม่ต้องบอกได้จั่วสอง ลงมาช่วยตี มียิงหนึ่งสัตว์ คุ้มมาก Bird Flame อ่า ยุคนี้เล่นเบฟนะครับ ใบนี้สามารถเคลียร์เบฟสปิริตได้ด้วยใบเดียวนะครับ ไม่สนพลังด้วยซ้ำ แต่ขอเป็นเบฟสปิริตนะ อ่า ก็ค่อนข้างเก่ง แล้วก็หลายๆจังหวะสามารถเอาไปใช้เคลียร์ได้นะครับ แล้วก็ไม่มีการจ่ายคอร์ส หรือเป็น burst นะครับ ก็ยิงหมื่นสองสามตัว เคลียร์พวก อ่า เล่นบอร์ดเยอะๆได้นะครับ ค่อนข้างเก่งมากๆ แล้วก็โฟร์ไบดอนะครับ ใบนี้จั่วสามตอนเขาสอง เอามาแค่นั้นเลย จั่วสามเนี่ย อ่า ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างเก่งนะครับ สำหรับโฟร์ไบดอ อ่า ที่เหลือที่แนะนำได้ก็จะมีเขาดอเนาะ เขาดอ เขาตอนสี่เขาจะได้บวกหนึ่งจั่ว จากสองเป็นสาม ถ้าเกิดว่ามีแปดเขาก็จะจั่วสี่ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ว่าในเชิงของเด็กเทลาเนี่ย ต้นเกมได้สองเขาค่อนข้างง่าย เพราะว่าสองลง รีคอร์หนึ่งเม็ด แอดเวนซ์จ่ายจ่ายโซคอ รีคอร์มาเม็ดหนึ่ง ได้สองเขาแล้วนะครับ แล้วก็เหลือคอร์ให้ไปจ่ายเล่นต่อได้ สามารถจ่ายโฟร์ดอได้นะครับ ง่าย อ่ะ ทีนี้ตะกี้เราเรามีใบกันอยู่แล้วสามใบเนาะ เป็น over อ่า over เอ่อ over judgment เนาะ อืม ต่อไปก็ของกันเพิ่มเติมนะครับ อ่า นี่ Zero Counter นะครับผม Zero Barrier เอามาปาจบเต็มได้นะครับ แล้วก็ไปจบเต็มจริงๆ Bird Wall นะครับ ก็ถือว่าอันเนี้ยถือว่าปาง่าย มันไม่เสียคอร์ส ส่วนใบนี้เนี่ยเอามาแก้พวก Zero เขา อ่า พวกจ่ายฟรีลง แล้วก็เอามาปาเป็นจบเต็มกรณีฉุกเฉิน สล็อตมันค่อนข้างทับกันอยู่ เพราะงั้นก็เลยลดจำนวนเหลืออย่างละหนึ่ง แล้วก็งู งูเนี่ย เอ่อ เพราะเรามีพุทธิแลนอยู่เนาะ มันเป็นคอร์สแปด ต่อให้เราไม่ได้เพิ่มคอร์สเนาะ มันก็ปาเปิดได้ง่าย ตัวนี้ยิง หมื่นสอง สามตัวเนี่ย บางทีมันยิงไม่ได้ หรืออีกฝ่ายมีบอร์ดเยอะมากๆ ก็ช่วยช่วยกันยิง แล้วก็ช่วยกันเคลียร์นะครับ งูก็เป็นใบที่เคลียร์ได้ง่ายเนาะ ผมมีแค่ใบเดียว บางคนอาจจะใส่มากกว่าหนึ่งก็ได้ หรือจะเปลี่ยนตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เป็นงูทั้งคู่ แล้วแต่ชอบ deck นี้ถือว่าเป็น deck ที่ อ่า ค่อนข้าง เล่นเกมเร็วได้นะครับ เกมช้าพอประมาณ เนาะ อ่า แล้วก็ การที่เรามีคอร์สห้าโลกแดงกับเทลาเนี่ย บางทีเราฆ่าเขาได้เร็วกว่าปกติ อืม ก็ต้องลองเล่นดูนะครับ สำหรับ deck นี้ มีจั่วเพิ่มขึ้น นะครับ แล้วก็ท่าปิดแข็งแรงขึ้น มีเพิ่มอีกท่าหนึ่งเนาะ มีการปิดหลายแบบ มี extra turn นะครับ ถ้าจั่วอะไรนี้มันเหมือนเดิม มันไม่ได้ต่างจากเดิมมาก ก็ถือว่าเป็นอีก deck หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ สำหรับสีแดง อ่า แต่ตอนนี้ น่าจะจับตามองกัดกับตัวหนูท่อ แล้วก็กุโร่ใหม่ที่เล่นจะออก ในชุดต่อๆไปมากกว่าเนาะ เพราะว่าตอนนี้ deck นี้มันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะครับ อ่ะ ก็ขอฝากไว้นะครับกับ deck อ่า เทลาดนะครับ ในชุดนี้ ก็อาจจะไม่ค่อยเห็น @Sinbad เอามาเล่นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เอ่อ ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่เสกเยอะมากๆเลยนะ <laughs> อ่ะ ทิ้งไว้เท่านี้นะครับ สำหรับ deck นี้ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูในวันนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้สำหรับ deck เทลาดนะครับผม แล้วก็เตรียมตัวพบกับ อ่า BS หกสิบหก นะครับ กุโร่ ลัมโป ชัก นะครับ เก่งแค่ไหนเป็นยังไงก็เดี๋ยวติดตามชมกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับ แล้วก็สวัสดีครับ